แม่น
อันเดียวกันนี่เนาะ อ๋อ
บ่คนละอันเขตอันนี้เขต
อ๋อ
บ่ว่าเรา ไก่
แล้วมันกินเลยไหม
มันก็ผสมแบบเจนไม่รู้มันเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
แห้งเลยกินยาบาเนาะ ดิ้นอยู่ มันเอาไปออกมาไปแก่หมด
แต่น้องก็ส่งรูปไปให้ดูแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เห็นของจริง ถามก่อนใครแกะห่อนั้นมีเราแกะใช่ไหม
ใช่
แกะห่อเล็กห่อใหญ่คะ
ได้ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะมีประชุมช่วงเช้าจะอยู่ที่ศาลากลางแล้วแต่สะดวกไม่เป็นไร
มีลูกมีหลาน ใครมีลูกมีหลานนะ
มีมันขึ้นดำนะ
เทตัวยาลง
ก็โคเคนก็จะมีอยู่บ้างอะค่ะ แต่ว่าในปริมาณที่ยังน้อยอยู่ แต่ยังไม่เช่ายานะ
ส่วนของยาอี
มีอะไรถามหนูไหมคะ
ส่วนของ
พวกนี้มันจะออกฤทธิ์แบบกล่อมประสาทไหมพี่แวว
อย่าถามตอนแถลงเด้อประกอบ
แล้วทำให้ปลุกเสกไหมครับ
ก็ ประมาณนั้นละ
อย่างนั้นนั่นละ
โอ้แสดงมาจากรอบนี้เลย
โอเคเข้าใจโอเค
ใหญ่ของเราไรที่
เหมือนไวอา
และพี่ๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวการจับกุมยาบ้าจำนวน 994,000 เม็ดณกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 ลำดับต่อไป จะให้ร้อยตรีอาทิตย์นามวงศ์รองผู้บังคับกองร้อยเฉพาะ
แม่น้ำโขง บริเวณ ตำบลนาสีนวลอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ จากนั้นจึงได้ทำการวางแผนวางกำลัง ซุ่ม จากนั้นเมื่อ เวลาวิ่งมาจากฝั่งประเทศลาวครับ วิ่งมาบริเวณบ้านส้มปล่อยน้อย พอมาถึง กลางแม่น้ำโขงได้ทำการดับเครื่องการเข้าตรวจสอบ ผลการตรวจสอบพบเป็นชายถุง สีชมพู อยู่ในกระสอบจากนั้นเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจรับโดยละเอียดต่อไปครับ
กับคราวที่แล้วที่เราแถลงข่าวที่นี่ และสภาพยาเนี่ยค่อนข้างเก่า นั่นหมายความว่ายาส่วนนี้รอจังหวะที่จะข้าม มาสู่ประเทศของเรา ก็ยืนยันว่าเป็นยาล็อตเดียวกัน เพียงแต่ว่าเขาจะแบ่งส่วนการเคลื่อนย้าย นะครับซึ่งที่ผ่านมา ผมเชื่อมั่นสามารถตรวจยึดยาบ้าได้ ไม่น้อยกว่า 20 ล้านเม็ด ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเรา และผมก็ว่าอันดับต้นๆของประเทศ จะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับว่าพวกเรา บูรณาการกำลัง ช่วยกันทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ทหารพรานนรข.ตำรวจภูธรหรือทางฝ่ายปกครอง พวกเราผนึกกำลังกัน ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน พวกท่านคงไม่ได้เห็น ยาที่พวกเราจับถึงไม่น้อยกว่า 20 ล้านเม็ด เราพยายามแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของจังหวัดมุกดาหารของเรา และครั้งนี้ก็เช่นกันครับเราได้มาเกือบล้านเม็ดนะครับ 990,000 แต่ที่ผมอยากจะเรียนสื่อมวลชนให้ทราบ เป็นสิ่งที่ผมกังวล นะครับ ทุกครั้งที่เราตรวจยึดได้ ผู้ที่เข้ามาช่วยขนย้ายยาเสพติด กลับกลายเป็นพี่น้อง ฝั่งไทย ที่เข้ามาช่วยเขาขนยาขึ้นฝั่งเรา นะครับ โดยเฉพาะครั้งที่นรข.จับได้8 ล้านพี่น้องสื่อมวลชนคงอยู่ในเหตุการณ์ที่นรข.เล่าให้ฟังว่า มีกลุ่ม วัยรุ่นนะครับประมาณ หลายคนเข้ามา ขนยา เพราะนั้น วันนี้ครับผมอยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่า ท่านจะต้องเอาข่าวนี้ ไปบอกให้คนข้างใน ได้รู้ว่า ชุมชนชายแดนของพวกเราเนี่ยทำหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มขีดความสามารถ และอีกประเด็นหนึ่งก็คืออยากให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยไปสื่อว่า ถ้าเราจะชนะยาเสพติดจะต้องชนะที่ชุมชนเท่านั้น นะครับ เพราะอะไรอย่างที่ผมบอก